สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงปักแรกในเดือนสิงหาคมนี้กันนะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างที่เกี่ยวกับการงานการเงินและความรักนะครับเราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ในปักแรกในเดือนสิงหาคมนี้คุณได้ไพ่พรานบุญจับนางมโนลาได้รจนากับสังทองและได้พระรามแผงสอน ในช่วงจังหวะเวลานี้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์หรือในเรื่องของความคิดเห็นขัดแย้งเกี่ยวกับการทำงานกับคนรอบข้างสักนิดหนึ่งนะครับช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รับโครงการใหม่ๆมีโอกาสที่จะก้าวหน้าหรือมีการเปลี่ยนงานแต่ตัวคุณนั้นอาจจะยังมีความคิดความกังวลมากเป็นพิเศษอาจจะเป็นเพราะคุณอาจจะกังวลในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เป็นภาระในอดีตที่ผ่านมาของคุณรวมทั้งหน้าที่การงานเก่าๆหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นในเรื่องของการงานและรายได้ที่คุณอาจจะทำให้คิดถึงคนในครอบครัวซึ่งจะสามารถดูแลเขาได้ดีมากเพียงพอหรือไม่ก็เลยทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีความลังเลมีความยึดติดอยู่กับอดีตค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในการที่จะก้าวในเรื่องของการทำงานต่อไปดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้ขอให้คุณมีสติขอให้คุณมีความคิดหน้าคิดหลังให้ดีพยายามคิดทุกอย่างให้รอบคอบจะส่งผลดีกับในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของความคิดเห็นขัดแย้งในเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันกับคนทำงานร่วมกันหรือผู้บังคับบัญชาบ้างก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าหากคุณมีความเชื่อมั่นในตนเองมากเกินไปไม่รับฟังอะไรมากเกินไปอาจจะค่อนข้างที่จะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีความขัดใจกันเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันเพียงแค่ว่าคุณอาจจะต้องปรับสักนิดนึงหากมีความคิดเห็นไม่ลงรอยกันก็เลือกแต่ในสิ่งที่ดีสำหรับความคิดเห็นของคนอื่นที่นำปรับมาใช้ให้กับตัวคุณจะทำให้คุณนั้นมีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการงานได้อย่างแน่นอนเพราะมันจะช่วยเสริมช่องโหว่ที่จะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะก้าวหน้าในชีวิตการงานของคุณได้เพราะตัวคุณนั้นมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสที่จะเดินทางมีโอกาสที่จะมีเป้าหมายใหม่ๆมีโครงการใหม่ๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงานหากคุณมีการละวางบางสิ่งบางอย่างแล้วมุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้ผมเชื่อว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้คุณสามารถที่จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จงานที่คุณวางเป้าหมายไว้หรือตำแหน่งใหม่ๆหรืองานใหม่ๆที่คุณนั้นคาดหวังว่าจะทำคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนเพียงแค่ว่าคุณต้องมีจิตใจให้นิ่งมีเหตุมีผลในการทำงานพยายามลดละวางในบางอย่างที่ทำให้คุณกังวลใจมากเกินไปพยายามดึงส่วนดีๆที่จะเข้ามาหาตัวคุณและพยายามทำให้ถึงในสิ่งที่คุณฝันอย่างตั้งอกตั้งใจคุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการงานได้อย่างไม่ยากเย็นสำหรับในเรื่องของการเงินนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงปักแรกในเดือนสิงหาคมนี้คุณได้ไพ่เทพธิดาพระจันทร์ได้เมขลากลามาสูรและได้ไพ่หนุมานกับนางเบญจกายบ่งบอกด้วยว่าจริงๆแล้วการเงินของคุณนั้นค่อนข้างที่จะ ต้องเรียกว่าอยู่ตัวในระดับหนึ่งแต่อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆมีรายจ่ายเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันบางคนนั้นอาจจะเป็นจังหวะที่ได้เงินมาแบบมาไวไปไวอาจจะต้องบริหารทางการเงินให้ดีสักเล็กน้อยบางคนอาจจะมีโครงการใหญ่ๆเข้ามาหรือได้รับเงินก้อนเข้ามาแต่ก็มีรายจ่ายที่จะพร้อมที่จะออกไปอย่างเห็นได้ชัดอย่างรวดเร็วเหมือนกันแต่สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์บางคนนั้นอาจจะต้องมีการแข่งแย่งประมูลแข่งขันเกี่ยวกับในเรื่องของการหารายได้ในช่วงจังหวะเวลานี้ดังนั้นหากใครที่ทำงานที่จะต้องประมูลแข่งขันเพื่อที่จะมีรายได้หรือได้งานได้เงินเข้ามาในช่วงนี้อาจจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันกันบ้างแต่เชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จและมีโอกาสที่จะได้รับโครงการใหม่ๆอย่างที่คุณต้องการอย่างแน่นอนเพียงแค่ว่าคุณใส่ใจและมีความตั้งใจให้มากเพียงพอดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้การเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ยังถือว่าอยู่ในจุดที่มีรายได้เข้ามาไม่มากก็น้อยแต่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหารายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดปัญหารายจ่ายเล็กๆน้อยๆที่อาจจะทำให้คุณนั้นเสียเงินเสียทองออกไปบ้างก็จะต้องระมัดระวังและวางแผนทางการเงินให้ดีส่วนในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ในปักแรกในเดือนสิงหาคมนี้นะครับคุณได้ไพ่ท้าววิรูหกได้ไพ่เทพพุทธและได้ไพ่พระพิฆเนศทรงหนูบ่งบอกได้ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงจังหวะในช่วงปักแรกนี้สำหรับคนโสดนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้มีการเดินทางมีการพูดคุยไปพบปะคนใหม่ๆได้เช่นเดียวกันนะครับแต่อาจจะถูกใจไม่ถูกใจอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณนั้นได้เจอคนที่รู้สึกว่าถูกจริตกับคุณแล้วหรือไม่เพราะมีโอกาสที่ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์พอสมควรมีโอกาสที่จะได้เจอคนหลายๆรูปแบบก็อยากให้คุณนั้นค่อยๆคัดกรองคนที่จะเข้ามาคบหากับคุณหรือทำความรู้จักกับคนหลายๆคนไปก่อนอาจจะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าใครที่จะเหมาะสมกับคุณมากที่สุดในเวลานี้นะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะมีปัญหาปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ไม่ถือว่ามากมายอะไรนะครับก็ถือว่าตัวคุณนั้นยังเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับยังสามารถที่จะยึดมั่นครอบครัวเป็นหลักและจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปกับครอบครัวหรือได้ออกยานพาหนะใหม่ๆให้กับครอบครัวมีโอกาสที่จะไปไหนมาไหนทำอะไรร่วมกับครอบครัวในหลายๆอย่างซึ่งถือได้ว่าเป็นช่วงที่กระชับความสัมพันธ์ได้ดีและคุณนั้นก็จะสามารถวางแผนความมั่นคงให้กับครอบครัวได้ในจังหวะเวลานี้เช่นเดียวกันบางคนอาจจะมีความคิดในเรื่องของการวางแผนอนาคตที่จะเกิดความมั่นคงให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นก็ได้ช่วงนี้คำพูดคำจาของคุณนั้นจะมีประโยชน์มากเลยทีเดียวจะทำให้คู่ครองของคุณหรือคนใกล้ชิดนั้นมีความรักคุณมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รวมถึงมีความเห็นอกเห็นใจคุณทำให้คุณนั้นได้รับความรักความอบอุ่นจากคนในครอบครัวเป็นอย่างดีก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นพยายามเก็บความรักอันนี้เอาไว้แล้วก็พยายามเดินหน้าไปเพื่อครอบครัวของคุณและจะทำให้คุณนั้นมีความสุขในอนาคตนั่นเองและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในปักแรกในเดือนสิงหาคมนี้ครับ